ครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ อยู่กับผมครูบอยสกาย นายเกียรติชัยเล็กน้อย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอบราชการ studios ครับ ถ้าคุณมีฝันอยากเป็นข้าราชการเราคือเพื่อนกันครับ แน่นอนครับ ก็ ไอ้นี้แค่ข้างหลังเนาะ มีคน inbox มาถามหลายท่านก็ตอบให้นะครับ ก็คือ อันนี้เพจเนี่ยเชื่อถือได้ 100% เลยสิ่งวิชาการนะครับ แล้วก็ คือ หัวข้อแรกเนาะก็คือเป็นเขา เหมือนคนเกษียณเยอะอะปีงบประมาณ68เนี่ยคนเกษียณเยอะ นะครับตำแหน่งว่างมันก็เยอะเนี่ยอันนี้เป็นร่างที่มันเกิดขึ้นไปแล้วจริงๆนะเนี่ยครูผู้ช่วย ศึกษานิเทศอะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญเนี่ยที่เราจะสอบได้ที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูข้อ 1.7 นะครับคือตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษา บุคลากรทางการศึกษาเนี่ยคือใครก็คือ คนที่ไม่ได้ทำหน้าที่หลักในการสอน แต่จะเป็นพวกทำเอกสาร ภาษา สมัยก่อนเรียกเสมียนนะก็คือจะเป็น โรงเรียนจะมี4ฝ่ายวิมานคนไปเนี่ยเราจะไปอยู่ในเนี้ย บุคลากรทางการศึกษาเนี่ยวิมานคนไปก็คือ วิชาการงบประมาณ บริหารงานบุคคลแล้วก็บริหารงานทั่วไป นะครับโดย ตำแหน่งเนี่ยอาจจะมีเนี่ยคาดเดา นะครับจากประสบการณ์เนาะ นักวิชาการศึกษาเนี่ยมาแน่ นะครับใน283มาตรา นะครับนักตรวจสอบภายในนะครับ แล้วก็นักจัดการงานทั่วไปอย่างเงี้ย3อย่างเนี่ย ผมว่ามา อยู่ที่เพื่อนๆและใฝ่ฝันอยากเป็นอะไร นะครับเพราะพวกนี้จะเป็นอวุธเนาะใช้วุฒิอะไรก็ได้ในการสอบ นะครับแน่นอนมีนาคม เต็มตัวเลยนะครับถ้านับจากวันเนี้ยวันที่ผมอัด วิดีโอก็คือวันที่25ตุลาคมพุทธศักราช2518นะครับ ก็เหลือไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนตุลาแล้วถือว่าเดือนตุลาเนี่ยสคิปไปก่อนหาหนังสืออ่านก่อน นะครับพฤศจิ1เดือนธันวา1เดือนมกราอีก1เดือน นะครับแล้วก็ เนี่ยกุมภา ไม่เกินกุมภายังไงก็ได้สอบ นะครับ ก็3เดือนในการเตรียมตัวได้นะครับก็คือเหมือนให้เพื่อนๆคิดเงี้ยกั้นใจเลย เรียกว่ากั้นใจหรือเปลี่ยนเป็น new normal วิถีชีวิตใหม่ นะครับที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อนๆก็ แน่นอนครับก็ต้องลดเวลา ที่เราไปสันทนาการนันทนาการ ทำอะไรที่มันสนุกสนุกอะไรเงี้ยอาจจะลด แล้วก็มา ดูคลิปติวนะครับแรกๆอาจจะยัง